L36 SP นะครับตัวนี้ ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ สมบูรณ์ทุกระบบครับตัวนี้ใช้งานน้อยนะฮะ ครับ อันนี้ระบบ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับตัวนี้ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ สวยๆเลยนะฮะคันนี้ โอเคครับเดี๋ยว ลองโฟวินครับ มาไถครับวันนี้ ไถเพื่อเช็คผ่านนะครับว่าลูกปืนมันดีไหมนะฮะ ปกติครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ราคา 359,000 บาทนะครับ ครับ อุปกรณ์3ชิ้นครับ 359,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆเลยนะฮะคันนี้ ครับ โฟวินทำงานปกติครับ รถสภาพดีนะครับตัวนี้ รถสภาพสวยเดิมนะฮะ ลองดันหน้านะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ รถสภาพดีเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ผ่านเลยครับตัวนี้ โอเค โอเคเลยนะครับ ครับ เกียร์ไม่หอนนะครับเฟืองท้าย ไม่หอนนะครับ ดูครับการวิ่งนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ครับ อันนี้ใช้เกียร์เร็วนะครับ ครับ เอาพาดูรอบคันครับ อย่างที่เรียนขั้นต้นครับอันนี้มีอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ L3608SP นะครับ อันนี้ทำงานอยู่ที่ 1,800 นะครับ ทำงานอยู่ที่ 1,800 ครับผม ชั่วโมงแท้นะครับตัวนี้ นี่ดูจาก สภาพรถได้เลยนะฮะ หางนิ่งครับไม่มีกระตุกนะฮะ ปั๊มทำงานสมบูรณ์ครับ รอยมาร์กเดิมนะครับอยู่ครบนะครับ ไม่เคยขันนะครับ นี่ครับด้านหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ เดี๋ยวเอาผานลงก่อนนะฮะ นี่ครับข้างหลังก็แห้งๆนะครับแห้งๆ ไม่เคยถอดเปลี่ยนซีลนะครับท้ายนะฮะไม่เคยถอดเปลี่ยนซีลนะครับ นี่ครับเดิมโรงงานนะฮะนี่รอยมาร์กเดิมอยู่ครบนะครับ แขนปรับตั้งได้ปกติหมดนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ หูไม่เคยดามนะครับ ไม่เคยแต้มไม่เคยดามนะครับ ครับมาร์กเดิมครบนะครับนี่ครับ นี่ดูรถไถมือสองง่ายๆเลยนะฮะ กล่องเครื่องมือก็ครบนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังคา safety นะครับ เกียร์ synchron shuttle นะครับผม นี่ชั่วโมง 1,861 นะครับณเวลาถ่ายนะฮะ เดิมๆครับ น็อต อยู่ครบนะครับ mark ครับคลัตช์เดิมนะครับนี่ รอยหัวน็อตไม่เคยแกะนะครับนี่ 359,000 บาทครับผม อุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ สมบูรณ์ทุกระบบครับตัวนี้ นะฮะ สีคานล่างสีเดิมครับ สีคานล่างนะครับ นี่ เดี๋ยวดูเครื่องครับ เดี๋ยวดูเครื่องครับผม นี่ครับ mark เดิมนะครับ mark เดิมโรงงานนะครับ ตรงหม้อน้ำนะครับ ครับ เครื่องดีครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับดูไอก็ได้ฮะ ที่จริงสภาพนี้ก็ การันตีในตัวเองอยู่แล้วนะครับนี่ไม่ไอนะครับไม่ควรไอนะฮะ อัตราการตอบสนองดีเยี่ยมเลยนะครับ L3608 SP นะครับตัวนี้ ก็ได้อุปกรณ์3ชิ้นครับผม ครับเครื่องเดิมๆครับแน่นๆเลยนะฮะ รถเดิมครับตัวนี้ ให้ 85-90% นะครับตัวนี้ ครับ เต็มนะครับ ใบมีดเต็มนะครับ สีถลอกนิดหน่อยนะครับ ราคา 359,000 บาทครับผม ก็มีประมาณนี้ครับหลักๆผานเป็นผาน5นะครับผาน5เป็นผานบิ๊กนะครับผานบิ๊กแท็กเตอร์นะครับ โอเค โดยรวมสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูโรตารี่ครับผม หางไม่กระตุกนะครับ นี่รถสวยๆนะครับเดี๋ยวไปดูโรตารี่ก่อนนะครับ เป็น RX 164E นะครับตัวนี้ นี่นะฮะ ของตาช้างนะครับ ก็มาเดิมๆกับรถครับ นี่นะฮะ สวยนะครับสวย ใบก็เต็มๆนะครับใบเต็มๆเลยนะฮะ นี่ครับ เสนอเปิดราคาที่ 359,000 บาทนะครับคันนี้ครับ L3608 SP นะครับ ครับ ให้ 80-90% นะครับคันนี้สวยๆนะครับ รอยมาร์กเดิมอยู่ครบนะครับนี่ มาร์กปั๊มมาร์กคอพวงมาลัยนะครับมาร์ก ต่างๆครับ PTO เต็มครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับข้างหลัง ใช้งานให้เยอะนะครับ ถือว่าสวยเลยนะฮะรถคันนี้ ใครสนใจครับติดต่อเบอร์ 081-768-2479 ครับผม 081-768-2479 ครับ ร้านสมคิดการค้านะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองยางตลาดบ้านบ่อนะครับ ก็อยู่ห่างจากไฟแดงยางตลาดประมาณ16 กิโลเมตรนะครับ ใครมาไม่ถูกก็โทรมาเบอร์ 0817682479 ก่อนนะครับ สวยๆครับ ยางหลังดีนะครับ ยางหน้าก็ถือว่าพอใช้นะครับ ก็ยังดอกสูงอยู่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับรถสวยๆนะครับ สนใจก็โทรเลยครับ 0817682479 ครับผม ราคาก็คุยกันหน้างานได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ